สวัสดีค่ะเด็กๆ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลเทพาลัยพบกับคุณครูอ้อยใจ นะคะวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมรอบด้านค่ะในหน่วยจังหวัดนครราชสีมา นะคะทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำผัดหมี่โคราชดังคำขวัญที่ว่าเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีหมี่โคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนค่ะแล้ววันนี้คุณครูมีผู้ช่วยมาช่วยด้วยนะคะมีแม่ครัว จิตอาสามาช่วยนะคะกลุ่มอสมบ้านวัดนะคะของเราในเขตเทศบาลตำบลเทพาลัยของเราเดี๋ยวเชิญพบกับ จิตอาสาได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิราพรอภิพาย ประธานอสมบ้านวัดหมู่ที่ 9 วันนี้ เราร่วมเป็นจิตอาสา นำทีมอสมบ้านวัดหมู่ที่ 9 โดยตัวแทนคืออสมจุรีธุรพันธ์มาเป็นอาสาสมัครจิตอาสาเพื่อนำเสนอการผัดหมี่โคราชให้เด็กๆได้ชมได้ดูกันนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะฉันจุลีธุรพันธ์จะมา
สอน
อสมหมู่ 9จะมาสอนผัดหมี่โคราชให้แก่เด็กๆชมได้ดูได้ชมค่ะ
อ้าวเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะเด็กๆ
ฉันว่ามันต้องไปใกล้ๆกระทะดิ
เหลืองหน่อยนึง
พูดดังๆหู
ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่หมูนะคะ
ใส่หมูนะคะหมู
ใส่หมูค่ะ
หมูสามชั้นนุ่มๆค่ะเด็กๆ แล้วเราก็เจียวผัดให้สุกก่อน
หมูสุกแล้วใส่ไข่ค่ะ
อืมเห็น
ไม่ต้องใส่พริกเนาะ ใส่เครื่องปรุงค่ะ นี่อะไรคืออะไรน้ำตาลไหม
อืม
อย่าฝนเด้อ
ค่ะ
เอาไว้อย่าพูดอย่างนั้นสิ
ผงนัว ใส่เลยค่ะ
อือฮึ
ใส่น้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลใส่ยังคะ ชอบหวาน
ใส่หวานใส่
ซอส
จะกินไปได้ไหมนะ
ใส่ไปเลย
แล้วน้ำมันหอย
น้ำมันหอยซีอิ๊วด
น้ำมันหอยนะคะ
ใส่น้ำค่ะ ใส่กระทะก็จะ ใส่กระทะข้าวแกะ
เอฟต่อดิ เอฟต่อ
ซีอิ๊วดำนะ
ซีอิ๊วดำ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาคุณมา
อันนี้ต้องรอนะคะ รอให้กระทะเดือดก่อน
น้ำมะขามใส่นะคะน้ำมะขามด้วยอย่าลืมค่ะอร่อย
มะขามต้องเป็นมะขามเปียกนะคะ ขามแห้งไม่ได้
พอแล้วพอแล้ว เอา
น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะเด็กๆทีนี้เรามาใส่หมี่กันลงไปเลยค่ะใส่หมี่ลงไปเลยนะคะ นี่ แม่ครัวมืออาชีพเห็นไหมคะกับมือสมัครเล่นค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ทำได้นะคะ
กระทะไปแล้ว
จับกระทะ
ยายยายทำแต่เดือนนิดหน่อย
มันหน่อย กระทะมันใหญ่ จะเป็นจานใหญ่เยอะ กระทง
แล้วก็ไปปิ้งไปพัดหมูให้กิน
คนๆให้ทั่วค่ะเด็กๆรอเส้นนิ่มแล้วก็น้ำมันแห้งนะคะ เด็กๆชวนผู้ปกครองทำกิจกรรมที่บ้านได้นะคะเราไม่จำเป็นต้องออกไปที่ไหนก็ได้เพราะว่าช่วงนี้นะคะโรคโควิดระบาดใช่ไหมลูกนั่นแหละให้อยู่ที่บ้านกับผู้ปกครองนะคะ
มีโคราช
ทำกับข้าวกินที่บ้านนี่ตอนนี้คุณครูก็พาทำผัดหมี่โคราชนะคะเด็กๆก็ไปหัดทำนะคะร่วมกับผู้ปกครองนะคะเชื่อมความสัมพันธ์ร่วมกันนะคะแล้วก็ เราจะรอทานกันก่อน ชิมซิอร่อยหรือเปล่า เห็นไหมคะสีสันน่าทานมากเลยเด็กๆ
สัมผัสเลย เบาไหม บอกเก็บ
เอาแล้ว
ระวังไหม้ก้นนะคะ
ใส่ผักใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ เด็กๆจะได้ฝึกกินผักด้วยนะคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วรอมันดีก่อนกันนั่น
เสร็จแล้วค่ะ
นี่เสร็จแล้วค่ะเห็นไหม ยกนิ้วโป้งให้แม่ครัวเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรานี่ใส่จานนะคะ เรามีผู้ชิมด้วยนะคะวันนี้ อ้าว นี่ยังคะเด็กๆ
ชิมก่อนชิมก่อน
เองนะคะ
เห็นยังเด็กๆน่าทานไหมคะ?